เบิ่งสภาพทุกคน มาเฮ็ดงานมื้อแรก แล่นเอาหัวคิดหัวขวม โอ้ย ปวดพ่อเนี่ย นี่ละสาวโรงงานต่างแดนคักๆ บ่แม่นว่าอยู่เมืองไทยเด้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่คัก เฮ็ดจั่งใดก็บ่คัก เป็นลูกน้องเขาจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน อย่าว่ามันสำบาย ไปอยู่ไสก็บ่เคยสำบายดอกค่ะ ไปละ ต่อ งานนี้ต้องไปเฮ็ดให้มันจนสุดๆ แรงไม่หมดไม่กลับบ้าน <laughs> เงือดไหลมา อยู่เมืองไทยก็ส่ำหนึ่ง อยู่เมืองนอกก็ส่ำหนึ่ง ไผว่าผู้ใดรวยนะคะ ตามนั้นเนาะ ข้อยก็รวย รวยที่น้ำใจนะคะ บ่แม่นรวยด้วยเงิน เงินในกระเป๋าเด้ รวยที่น้ำใจ หั่นละทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ ข้อยนี่ก็ยังท้องบ่ค่อยดี แต่ว่าก็ต้องอดทนเอา ผ่านมื้อนี้ไป มื้ออื่นก็ยังต่อได้นะ บ๊ายบายค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า